TawanReview สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนฉากนะครับ มาเป็นฉากอยู่ในน้ำเพราะว่าที่บ้านน้ำท่วมนะครับ เราจะมาเรียนรู้การบินท่า Harrier กันนะครับ ว่าบินยังไง
มาดูกันช้าๆนะครับ เวลาที่เราบินมาอย่างนี้นะครับ พอเราบินมาเราดึง elevator up ขึ้น มันก็จะเป็นท่านี้นะครับ แล้วเราก็ประคองคันเร่งเอาไว้ ถ้าเราเร่งมากขึ้นเนี่ย มากไปมันจะขึ้นอย่างนี้ ถ้าเราเร่งน้อยไปมันก็จะตกลงมานะครับ เราก็ค่อยๆประคอง ประคองแบบนี้นะครับ มันก็จะเร่ง จะบินสวยๆเลยครับแบบนี้ มันจะเป็นท่าที่แบบเชิดๆสวยๆ ทีนี้ตัว aileron เนี่ยซ้ายขวาเนี่ย aileron ที่คุมปีกขวาปีกซ้ายเนี่ย มันจะทำให้เครื่องเป็นท่านี้ถูกไหมฮะ เอียงไปเอียงมา เวลาที่เรา Harrier เนี่ยเราพยายามประคองให้ตรง สมมติถ้าเครื่องมีอาการเอี้ยวอย่างนี้ เราก็ดัน aileron ไปทางขวา ถ้าเครื่องมันเป๋ไปทางนี้ เราก็ดัน aileron ไปทางซ้ายนะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะไปท่านี้ ตอนจะเลี้ยวนะครับ ให้ใช้ตัว rudder คือตัวนี้ ตัวหางเสือตัวนี้นี่ rudder นี่นะครับ เวลาที่จะเลี้ยวเนี่ยเราก็เชิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ดึงเลี้ยวขวาปุ๊บ มันก็จะเอี้ยวขวา แล้วเราก็ประคองไป เอี้ยวขวาประคองไป เอี้ยวซ้าย จะบินเป็นท่านี้ตลอดนะครับ ซึ่งสนุกแล้วก็สวยงามมากนะครับ จะบินแบบละเมียดละเมียดไปเลย
เอาละครับ ขั้นตอนการฝึกนะครับ เราก็เริ่มต้นที่ฝึกตัว elevator ที่เรียกว่า up down กับตัวคันเร่งก่อนนะครับ เราบินแล้วเราเร่งให้หน้าเชิดแบบนี้นะครับ ประมาณสัก สี่สิบห้า องศา ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องเป๊ะนะครับ เอาแค่ให้เชิดได้ก่อนประคอง ถ้าเร่งแรงไปมันจะบินขึ้นอย่างนี้ ถ้าเบาไปมันก็จะหย่อนลงมานะครับ พอประคองได้แล้วเนี่ย หลังจากนั้นดูที่ aileron aileron ก็คือซ้ายขวานะครับ ประคองให้ปีกสองข้างเนี่ยพยายามเท่ากัน ไม่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยให้เท่ากันเอาไว้นะครับ สุดท้ายเราประคองตัว rudder ใช้ rudder ตัวหางเสือเนี่ยในการควบคุมการเลี้ยวนะครับ อ่ะผมจะเลี้ยวให้ดูเลี้ยวซ้ายนะครับ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา นี่ใช้ rudder เอานะครับ หน้าอย่าลืมประคองให้เชิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอย่างนี้ ค่อยๆฝึกนะครับ ท่านี้บินสวย สวยงามนะครับ แล้วก็ดูเชิดๆเหมือนแมว ฉันสวย ฉันสวยอย่างเงี้ย แล้วก็เดินมา เนี่ยมันสวยงามมากนะครับ ท่านี้ ฝึกง่ายไม่ยากครับ ค่อยๆฝึกทำได้แน่นอนทุกคนครับ
เอาละครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ น้ำมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มีความสุขได้อยู่แล้ว happy นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ